ジェレミド
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day.
抜け てくる。
I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave.
さあ 持っていく。さあ チャンスだ。
Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally.
ま ず 前半よろしくお 願い します。ルカクから ジェレミド抜 け てく。
I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully.
抜 け るか。
You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy.
黒く 低 い左上がって いく。
Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe.
シュート抜け てくる。
I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy.
ト ロサールからジェレミド
You'll be looking small when you're standing right next to me.
シュートだ。
I'm five ten, bitch, but I'm ten feet next to you.
シ ュート。
Fuck what you say.
ス ーパースを狙う。
Yeah, I'ma do shit my way.
飛び出した。
So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
こ の 位 置で受ける。シ ュート。同点、ベル ギー。
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
見事なゴールで
So you can go follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
クロスやシュートは大きな武器になるので、
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะพามาดูนักเตะอีกคน
攻撃のスピード感がどう変わるのか楽しみですよね。
はい、やはり監督も彼の活躍に期待してい ることでしょう。
หนึ่งที่น่าสนใจที่อยู่ในแพ็คของ Golden Boys หรือว่าดาวรุ่งทองคำนะครับผมหลายคนอยากจะให้ลองรีวิว
積極的な守備を見せます。
แต่จริงๆอ่ะบอกเลยส่วนตัวผมก็โคตรชอบนะฮะตั้งแต่ฟอร์มในฟุตบอลยูโรแล้วล่าสุดมีฟอร์มในฟุตบอลโลกกับทีมชาติเบลเยียมถึงแม้ว่าจะมีโอกาสในสนามไม่ได้มากนักนะครับแต่ลงมานี่สร้างความแตกต่างแล้วก็เฮ้ยไอ้หนูนี่มันใครวะจัดมาครับผมแต่ว่าเออค่าพลังบอกก่อนเนี่ยต้องต้องคิดหนักๆนิดนึงนะฮะไม่ใช่ว่าผมบอกว่าน่าเล่นแล้วแบบแลกมาหมดเลยนะฮะดูให้รีวิวให้จบก่อนนะครับแล้วตัดสินใจแล้วกันนะครับเพราะว่าต้องใช้ดราก้อนบอลระดับห้าดาวแรกนะครับผมเจเรมี่โดกูนะครับผมดาวรุ่งจากเบลเยียมนะครับผมอายุในเกมยี่สิบปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดตำแหน่งหลักคือปีกขวานะครับผมนี่เป็นนักเตะระดับห้าดาวแล้วเป็นร่างพิเศษร่างแรกเลยนะครับผมเคยโพสต์บนหน้าเพจไว้นะครับว่าเออถ้าตัวนี้เนี่ยออกเวอร์ชั่นพิเศษมาเมื่อไหร่นะครับถ้าไม่ใช่เวอร์ชัน standard มันน่าจะต้องน่าเล่นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นพอออกมาแบบนี้ต้องลองเล่นลองรีวิวให้ดูแน่นอนนะครับจัดมา อ่ะ ห้าดาวนะครับตอนแรกผมก็แอบงงนิดนึงนะครับว่าเออห้าดาวเลยเหรอทำไมไม่สี่ดาวนะครับผมคือค่าพลังก็ไม่ได้แบบเก้าสิบปลายๆนะรวมโบนัสนะครับผมแต่ว่าตัว standard ของเขาเนี่ยสามดาวเท่านั้นนะครับพอออกร่างพิเศษมานี่เป็นพิเศษร่างแรกเลยนะฮะร่างพิเศษร่างแรกเลยนะครับเป็นตัวไฮไลท์ที่เราจะต้องอัพด้วยไม่ใช่ training card นะครับผมจากร่าง standard สามดาวนะครับก้าวกระโดดสู่ร่างพิเศษห้าดาวเลยนะครับผมก็ดูคลิปให้จบก่อนตัดสินใจจะแลกมาหรือเปล่านะครับแล้วก็เพื่อให้มีอรรถรสนะครับผมจะเอาไปรีวิวกับทีม full team ชาติเบลเยียมแพ็คทีมชาติเบลเยียมที่ซื้อมาเลยนะครับผมแล้วก็จัดลงทีมเลยเพราะว่าโดกูเนี่ยไม่ได้อยู่ในแพ็คทีมชาติเบลเยียมนะครับเป็นตัวสำรองนะครับผมจัดมา ยืนได้ทั้งปีกขวาปีกซ้ายนะครับค่าพลังเท่ากันแล้วก็สไตล์จะเป็น prolific winger นะครับแต่ว่าโดกูเนี่ยเท้าหลักของเขาเป็นเท้าขวานะครับเพราะฉะนั้นผมจะจัดยืนเล่นปีกซ้ายแล้วกัน <laughs> ตำแหน่งหลักจะเป็นปีกขวาแต่ผมจะจับเล่นปีกซ้ายเพราะอะไรเดี๋ยวให้ดูนะครับผมเอออันนี้ผมคิดมาถี่ถ้วนแล้วคิดมา แปดร้อย ตลบนะครับเอาเล่นปีกซ้ายหรือปีกขวาดีนะครับเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูกันแล้วกันนะครับ อัพเวลตันแล้วจะได้ Progression Point มาทั้งหมด หกสิบหก point นะครับตัวนี้ก็สามารถแบกค่าทีมได้เหมือนกันนะครับกด auto นำทางไปเลยจ้า Finishing สี่ Passing สี่ Dribbling สิบสอง Dexterity สิบเอ็ด Lower Body Strength แปด นะครับแล้วก็ Aerial Strength หนึ่ง นะถ้าเป็นแอป Database เนี่ยอาจจะให้ Defending มา หนึ่ง นะครับได้ Overall Rating ไม่รวมโบนัสที่ เก้าสิบสอง นะครับเราสามารถลดได้นะครับไอตัว Aerial Strength นะครับหรือว่าอากาศยานหรือ Defending เนี่ยไม่จำเป็นสำหรับปีกนะครับผมลดไปเลยนะครับเราก็จะเหลือ point หนึ่ง point ในขณะที่ Overall Rating เท่าเดิมที่ เก้าสิบสอง นะครับ ดูจุดเด่นนิดนึงนะดูคร่าวๆนะครับผม dribbling เนี่ยสูงนะครับผมแล้วก็เรื่องของ speed ความคล่องตัวนะครับ speed เก้าสิบ speed ต้น เก้าสิบห้า นี้มีรวมโบนัสนะครับผมเออดูคร่าวๆไปก่อน balance ก็ดีนะฮะเป็นสายคล่องอ่ะถ้าเกิดใครดูเขาในชีวิตจริงในฟุตบอลโลกโอ้โห โคตรพริ้วตัวนี้ใครวะเบอร์ยี่สิบห้านี่คือใครวะติดใจผมนี่ติดใจมากเลยนะครับก็รอวันนี้แหละรอร่างนี้มานะฮะร่างพิเศษมานะครับก็เลยต้องลองนะฮะต้องรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเท้าหลักของเขาเป็นเท้าขวานะครับแต่ว่าผมจะจับเล่นปีกซ้ายนะครับเพราะว่าเรื่องของความสามารถในการเปิดบอลผ่านบอลเนี่ยมีค่อนข้างน้อยนะครับทุกคนอ่ะเหลือหนึ่ง point ไปอัพค่าทีม play style ให้เรียบร้อยนะครับจริงๆเอาไปเล่นปีกขวาก็ได้ปีกซ้ายก็ได้ Prolific Winger ทำงานเหมือนกันนะครับแต่ผมจะเน้นที่ปีกซ้ายแล้วกันนะครับเอาอาซาไปเล่นปีกขวานะครับเพราะว่าเหตุผลคือเท้าหลักของเขาคือเท้าขวานะครับผมเราจะได้ตัดเข้ามายิงนะฮะความสามารถในการเปิดบอลผ่านบอลค่าพลังน้อยมากแถมไม่มี skill เปิดบอล crossing อะไรไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเอามาเล่นปีกซ้ายเหมาะสมที่สุดนะครับเดี๋ยวไปดูในเกมนะครับผมนี่เล่นได้ทั้งปีกซ้ายและปีกขวานะครับแต่ในที่นี้ผมจะลองเน้นที่ปีกซ้ายแล้วกันนะครับเกมรุก เจ็ดสิบแปด นะครับ ball control dribbling high possession นะครับแปดสิบหก เก้าสิบสาม แปดสิบแปด ก็ดีเลยล่ะนะแต่ก็ยังไม่ถึงกับ perfect นะครับผมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีคุณดู low pass lofted pass ดิน้อยมากนะครับผม หกสิบเจ็ด หกสิบหก นี่เป็นเหตุผลที่ผมไม่เอาเล่นปีกขวานะครับแต่จบสกอร์ก็น้อยนะ finishing หกสิบห้า เท่านั้น <laughs> ลูกโค้งก็น้อยนะครับ หกสิบห้า เอ้ยคล่องได้คล่องนะครับแต่อย่างอื่นเนี่ยต้องปรับปรุงนะฮะก็เขายังไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะถ้าอยู่ในทีมใหญ่ๆเนี่ยน่าจะเก่งกว่านี้ speed แน่นอนฮะเก้าสิบ speed ต้น เก้าสิบห้า นะครับยิงแรง kicking power เจ็ดสิบเจ็ด นะครับบางด้วยนะครับ หกสิบห้า นะครับ balance ทรงตัว เก้าสิบ แล้วก็ stamina ความอึด เจ็ดสิบเก้า นะครับเท้าหลักคือเท้าขวาการใช้เท้าซ้าย medium นะครับผมหรือว่า สอง เต็ม สี่ นะครับ skill เนี่ยมี แปด skill นะฮะแต่ทุก skill นะครับผมเป็น skill ลูกเล่นในการครองบอลทั้งหมดเลยไม่มี skill อย่างอื่นปนเลยนะครับมี skill defense double touch มี flip flap มี chop turn มี cut behind turn มี sole control heel trick แล้วก็มี skill เรียกฟาวมาหนึ่ง skill นะครับผมแปด skill นี่เป็น skill ลูกเล่นหมดเลยพลิ้วไหวอย่างสายน้ำแน่นอนไปดูในเกมครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับเจเรมี่โดกูเนี่ยเป็นนักเตะที่ผมจับตามองแล้วก็ประทับใจมากๆในฟุตบอลโลกรอบนี้นะครับโดยเฉพาะนัดสุดท้ายนะครับผมทีมชาติเบลเยียมเจอกับโครเอเชียนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะฮะเป็นนัดชี้ชะตาเอ่อเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับผม แสงไฟเนี่ยน่าจะจับไปที่ลูกากูนะครับเพราะว่าโอ้โหโอกาสเยอะมากแต่ทำประตูไม่ได้เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ทำให้เบลเยียมตกรอบแบ่งกลุ่มไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมโพสต์ไว้บนหน้าเพจนะครับก็คือนักเตะคนนี้นะลงมาเป็นตัวสำรองและสร้างความแตกต่างหวือหวาเป็นอย่างมากเลยนะฮะชอบมากประทับใจมากเลยครับเจเรมี่โดกูนะครับผมสุดยอดไม่เชื่อไปดูย้อนหลังได้นะครับโคตรพริ้วอ่ะแต่ว่าผมไปดูในเกมเนี่ยตอนนั้นเนี่ยนักเตะเป็นนักเตะ standard นะครับสามดาวเท่านั้นแล้วก็ยังไม่มีเวอร์ชันพิเศษด้วยนะครับผมก็เลยบอกว่าเออถ้าเกิดมีเวอร์ชันพิเศษมาเนี่ยตัวนี้ต้องน่าลองแน่นอนน่าลองใช้แน่นอนนะครับผมแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับเพราะฉะนั้นต้องรีวิวให้ดูนะครับผมแต่ก็ไม่คาดคิดว่าเออจะขึ้นเป็นห้าดาวเลยนะ <laughs> จากสามดาวเป็นห้าดาวถ้ามันเป็นสี่ดาวผมก็จะแนะนำว่าเออแลกไปเหอะสี่ดาวนะครับคุ้มแน่นอนนะครับแต่นี่ห้าดาวคุณต้องดูคลิปไปจบแล้วกันนะครับแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวหาว่าเออผมรีวิวตัวไหนก็อวยนะฮะไม่ไม่ไม่อยู่แล้วครับผมไม่อวยอยู่แล้วนะครับผมจะบอกทั้งข้อดีข้อเสียนะครับผมมามาดูจังหวะนี้นะครับฝากแล้วคืนด้วยจากข้างหน้ามีมาร์คกินยอสใช่ไหม double touch ใส่ซะเลยปาดถวายพานให้ลกเพ่ยิงเลยทำไมพี่ไม่ยิงแบบนี้ในนัดนั้นล่ะ <laughs> แล้วยิงลูกเนี่ยแป๊กแป๊กก็กลายเป็นดีอันนี้บอกเลยลูกนี้โคตรฟลุกนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยโดกูเป็นปีกที่ยิงไม่ดีเอาเลย finishing หกสิบกว่าสีแดงแป๊ดเลยนะครับแต่นี่เหมือนยิงแป๊กแล้วกลายเป็นดีนะครับดูภาพช้าทีนี้นะครับ double touch ใส่มาร์ควินยอสนะครับแล้วก็ปาดเข้ามาให้กองหน้าเข้าฮอตไปเลยสวยงามลูกนี้นะครับนี่ อย่างพลิ้วอ่ะ skill ลูกเล่นมีครบครันครับทุกคน flip flap double touch ถ้าเกิดมาคู่กันแล้วเราใส่ double touch เนี่ยมันจะเหมือนเนมาเหมือน movement เนมานะครับนี่ยิงแป๊กนะครับกลายเป็นดีไปนะฮะจริงๆไม่ใช่จุดเด่นจุดอ่อนของเขาเลยแหละนะเรื่องของการยิงแล้วก็เรื่องของการเปิดบอลผ่านบอลนะครับผมไม่แม่นเอาซะเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการ cross บอลไม่มี skill เปิดบอลนะครับผมนี่ ต้องใช้จังหวะความเร็วเข้าช่วยแล้ว chop turn เข้ามาโดนขวางสองตัวบอลเข้าทางพี่ตู้พี่ตู้เอาไม่ได้พี่บอยพี่บอยพี่บอยปั๊มมาพี่บอยพี่บอยปั๊มต่อแล้วยิงลูกนี้ โดกูเป็นปีกที่เร็วจี๊ดจ๊าดนะครับมีความพลิ้วไหวดังสายน้ำนะครับลูกากูยังต้องจ่ายให้ลูกนี้ไปต่อไม่ไหวฮะวิ่งไม่ไหวต้องให้โดกูโดกูไปต่อแล้ว chop ลูกนี้แล้วยิง มี skill chop turn นะครับผมโชว์มากไปหน่อย <laughs> ปั๊มมาอ่าอ่าอ่าอย่าหยุดโดนยิงสองลูกแล้วกดออกใช่ไหมแล้วเขาก็กดออกไป <laughs> อ่ะไปต่อครับริมเส้น speed ไปเลยความเร็วนี่ใช้ได้อยู่แล้วครับไปฮะไปแล้วครับวิ่งตรงไหนตรงนั่นอย่างเดียวแล้วก็ chop อีกทีหนึ่งแก้ตัวแล้วยิงลูกเนม นี่หน้าเหมือนนะผมว่าหน้าเหมือนนะครับผมทรงผมกะลาครอบแบบนี้อย่างเท่เลยนะครับเบอร์ยี่สิบห้านะกับฟุตบอลโลกนะครับ หมุนมาจ่ายเทเลมันให้มาที่โดกูโยกโยกเข้าในโยกเข้าในให้มันหลุดโลกกระชากกินแดนเข้าไปกระชากกินแดนเข้าไปโอ้ยดึงหูทำไมอ่ะ stamina ความอึดนะครับก็อาจจะต้องเตรียมใจไว้นิดนึงนะครับในช่วงท้ายเนี่ยมีหมดนะครับผมก็ โดยเฉพาะเราใช้งานเขาเยอะจนเกินไปวิ่งตลอดทั้งเกมเนี่ยใช้ speed วิ่งตลอดทั้งเกมกำลังกายหมดง่ายนะคะโดยเฉพาะแมตช์ที่ไม่ฟิตนะครับแต่ถ้าเกิดแมตช์ไหนที่ฟิตเขียวนะครับผมสามารถเล่นได้ เก้าสิบ นาทีก็ได้นะฮะถ้าเกิดว่าฟิต ดูจังหวะนี้นะครับ Prolific Winger นะฮะยืนรอริมเส้นอยู่แล้วยืนปีกซ้ายปีกขวาได้หมดนะครับแต่ต้องเป็นปีกสูงนะครับนี่จังหวะกระชากหนีโรเมโรครับแล้วตัดเข้ามาข้างในข้างในมีโมเลน่าครับแล้ว double touch ใส่แล้วปาดล้างน้ำ เออ คือพลิ้วอ่ะความพลิ้วอ่ะผมผมว่าเรื่องของการครองบอลลูกเล่นอะไรผมว่าน้องๆเนย์มาร์เลยนะเออไม่ได้อวยนะน้องๆเนย์มาร์นะครับเร็วกว่าเนย์มาร์ด้วยได้ speed ได้เร็วกว่าเนย์มาร์นะครับผมแต่ว่าเรื่องของการปั่นเนี่ยเป็นรองเนย์มาร์เยอะนะเรื่องของการยิงการปั่นการเปิดอะไรพวกนี้นะครับผมคือมันยังไม่เทียบเท่าเนย์มาร์เลยครับแต่เรื่องของความพลิ้วอะผมว่าโอ้โหแล้วมี double touch มาคู่กับ flip flap นะครับถ้าเกิด double touch มาคู่กับ flip flap เมื่อไหร่นะครับผม skill double touch มันจะค่อนข้างมี movement ที่เหมือนกับเนย์มาร์คือเอ่อมันจะเอี้ยวตัวแบบโค้งนิดนึงนะครับมันจะพิ้วอ่ะมันจะพิ้วกว่า double touch ที่มาโดดๆไม่มี flip flap นะครับลองสังเกตกันดูนะฮะหักเข้ามาพี่ตู้ ทำไมวันนั้นพี่ตู้ไม่ยิงแบบนี้ แก้ไขปัญหาการเปิดบอลไม่แม่นของเขาหน่อยครับใช้วิธีการเปิดเลียดเลยกันครับผมคือถ้าเปิดมงไม่แม่นนะฮะไม่มี pinpoint crossing เอ่อ weighted pass ก็น้อยนะครับเพราะฉะนั้นใช้วิธีเปิดเลียดๆหักเข้าไปให้กองหน้าเข้าฮอตดีกว่านะครับได้ผลกว่าอย่างที่ผมทำหลายๆลูกเมื่อกี้นี้นะครับผมถ้าเกิดคุณจะเปิดอ่ะมายืนฝั่งนี้มันเข้าเท้าซ้ายด้วยแล้วเปิดไม่แม่นด้วยถ้าเปิดโด่งนะครับเพราะฉะนั้นเปิดเลียดๆเอานะครับไปฝืนยิงก็จะแป๊กๆแบบนี้นะฮะ ถ้ามีมุมยิงมีองศามีเหลี่ยมที่จะตัดเข้าในแล้วยิงปั่นด้วยเท้าขวาได้ก็พอไปได้ก็ไปนะฮะถ้าไปไม่ได้อย่าฝืนนะครับเปิดเข้าไปให้กองหน้าดีกว่านะครับผมเนี่ยผมไม่กล้าเปิดกลัวเปิดไม่แม่นนะครับ <laughs> ทะลุทะลวงเข้าไปดีกว่าเข้าไปข้างในดีกว่านะครับผมแล้วแต่สไตล์การเล่นไม่เหมือนกันนะครับบางคนถ้าเกิดใครที่ชอบเปิดโหม่ง gaming ผมว่าตัวนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับไม่ว่าเอาไปยืนปีกขวาก็ตามถ้าเอาไปยืนปีกขวาเนี่ยค่าพลังการเปิดน้อยถึงแม้ว่าจะเปิดแล้วหลักเข้าเท้าขวาก็ตามนะครับค่าพลังการเปิดบอลความแม่นยำน้อยแล้วก็ไม่มี skill pinpoint crossing ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นสายเปิดโหม่งเนี่ยผมว่าอาจจะไม่เหมาะนะครับผมถ้าเกิดใช้ตัวนี้เป็นปีกนะครับผมดูจังหวะกระชากครับข้างหน้ามีอีกหนึ่งด่านวาลานใส่ double touch ไปเลยครับแล้วข้างหน้ามีกองเต้ double touch อีกหนึ่งดอกครับแล้วปาดเข้าไปมีลูดิเกอร์ด่านสุดท้าย อ่ามาอีกหนึ่งลูกครับไปหาตัวฝากครับแล้วไปเล่นกับฟูลเบลเยียมนะครับได้ทะลดเหลือเกินนะครับผมไปอีกแล้วครับผมไม่กล้าเปิดจริงๆลองเปิดนิดนึงดูฮะดูเปิดแล้วย้อนไปไหนไม่รู้ครับเนี่ยถ้าเปิดมันจะเป็นแบบนี้ถ้าเอาไปเล่นปีกซ้ายนะครับถ้าเปิดแบบเปิดโหม่งอ่ะมันจะไม่แม่นนะครับผมเล่นปีกขวาก็ตามถึงเข้าเท้าหลักก็ตามนะครับก็ไม่แม่นอยู่ดีนะฮะผมแก้ไขโดยวิธีการเนี่ยลากจี้ไป เส้นหลังนะครับแล้วตัดเข้ามาเลียดๆให้กับกองหน้าเข้าฮอตแบบ tap in หรือว่าเข้าชาร์จดีกว่าที่จะเปิดโหม่งนะครับไม่งั้นเราจะเสียอารมณ์นะเปิดไม่แม่นนะครับผมไปฝากแล้วไปครับไปอีกแล้วครับเนี่ยเลาะไปริมเส้นเส้นหลังนะครับผมแล้วก็ใช้วิธีจะโยกเข้าในเองว่า <laughs> โยกเข้าในเองแล้วยิง ฝืนฝืนอย่าฝืนอย่าฝืนเมื่อกี้เปิดเลียดตัดเข้าไปก็จบแล้ว <laughs> เออต้องเล่นลองเล่นดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะผมจะพยายามเล่นทุกรูปแบบให้ดูนะกันนะครับให้ดูทั้งความผิดพลาดแล้วก็ดูจังหวะที่เป็นจุดเด่นของเขานะครับนี่หลังหักไปแล้วครับปาวา อ ว่ามีไขว้ cut behind turn สวยงามมาล่ะ skill ลูกเล่นเพียบครับ ถ้าเกิดใครสาย skill สายล็อกสายเลี้ยง โอ้โห ตัวนี้จิตจี๊ดจิตจี๊ดเลยนะครับผม โคตรพริ้วโคตรจี๊ดนะครับ ลูกเล่นเนี่ยคือแบบวิ่งเลี้ยงกินแดนได้สบายนะครับ แต่จังหวะสุดท้ายก็ต้องไปลุ้นนะครับ ว่าเหลี่ยมจะเปิดได้ไหมจะยิงได้ไหมนะครับ นี่โยกหลบคิมิก เราไปต่อครับ ดูความเร็ว ข้างหน้ามีฟานไดข้างหน้า chop turn chop เข้าไปข้างในไม่ได้นะครับลูกากูเหลี่ยมก็เปิดไม่ได้นะครับรอจังหวะแล้วไหลไปแล้วจ้าคิมมิกใช่ไหมจ้าข้างหน้ามีฟานไดกระชากไปต่อไม่ผ่านฟานไดสองดอกติด ใครชอบปีกที่มีความเร็วสูงนะครับ มีทักษะในการเลี้ยงล็อกสูงนะครับผมตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์เลยนะครับผมดูจังหวะนี้อีกทีนึงนะครับ เจอกับทิมเบอร์ใช่ไหมโยกตัดเข้ามาข้างในแล้วปานล้างแหนม ติดโคนเสา แล้วเลียนแบบท่าดีใจเนย์มาร์ซะเลย อันนี้ไม่ใช่ท่าดีใจของเขานะ เป็นท่าดีใจของเนย์มาร์นะครับ <laughs> คู่ต่อสู้เขายิงได้แล้วก็ไปยิงคืนนะครับ อ่ะจังหวะกระชากมาอีกแล้วครับ กระชากมาอีกแล้ว ความเร็ว ดูความเร็ว วิ่งไปด้วยความเร็ว พาวิ่งกลับบ้านด้วยกัน <laughs> พาทัวร์ พาทัวร์ พาดึงเซนเตอร์ออกมาได้บ่อยมากนะครับผมมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว ข้างในรอนะครับ ข้างในรอนะครับผม เปิดเข้าไป ยิงลูกนี้ อย่าเปิดโด่งครับ เป็นไปได้อย่าเปิด cross เปิดมงนะครับ ไม่แม่นเอาซะเลยนะครับ เปิดเลียดแบบ stunning ก็ได้นะครับ หรือว่าเปิดสั้นๆ เลียดๆหักๆมาก็ได้นะครับ ผมจะแก้ไขปัญหาการเปิดไม่แม่นได้นะครับผม อ่า บางทีฝืนเกินไปก็ไม่ดีนะ คือเราเห็นว่านักเตะที่มีความเร็วความคล่องตัวสูงเนี่ย เราก็จะมักจะเล่นแบบว่าเออไปด้วยความเร็วอ่ะวิ่งเข้าใส่วิ่งกระชากเข้าใส่อย่างเดียวบางทีเราลืมคำว่าทีมเวิร์กไปนะครับ นี่เรียกจุดโทษได้ด้วยนะครับช็อตนี้แล้วก็ลุกขึ้นมายิงเองนะครับ ดวลกับแทเซเกนครับ แต่ว่ายิงไปตรง <laughs> คู่ต่อสู้น่าจะดื่มน้ำอยู่นะฮะไม่ได้กดปัดซ้ายปัดขวา ออกมาครับไอ้พี่ตู้ไปแล้วครับ พี่ตู้เราอย่าเล่นคนเดียวเราต้องเล่น teamwork teamwork ของพี่ตู้ต้องแบบนี้ <laughs> ไปไปดวลกับคาวาคาว speed กินอยู่แล้วครับเหลี่ยมแบบนี้ speed กินอยู่แล้วข้างหน้ามี chop ลูกนี้แล้วปั่นสักทีแด้ม ถ้าเป็นเนย์มาร์ไม่เหลือลูกนี้นะ แต่ว่าเนย์มาร์ก็ไม่มี chop turn ไงเออ ก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปเนาะ ผมเข้าใจดีนะครับว่าในแพ็คของ Golden Boys หรือว่าแพ็คที่ใช้กันบอลแรกเนี่ยมันมีนักเตะระดับ ห้า ดาวอยู่หลายคนนะครับผมก็ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเลือกตัวไหนดี เพราะว่าลูกดราก้อนบอลบางคนก็มีไม่เยอะนะครับมีลูก สอง ลูกนะครับผมก็คิดดูแล้วกันว่าทีมเราขาดตัวไหนนะครับผมเอาง่ายๆเลยทีมเราขาดตำแหน่งไหนนะครับแล้วก็เราชอบสไตล์การเล่นของนักเตะคนไหนมากที่สุดในแพ็คนี้นะครับผมจะพยายามรีวิวให้เยอะที่สุดแล้วกันนะครับผมวลาฮวิสเนี่ยรีวิวไปแล้วนะครับแต่โดกูเนี่ยผมยังไงผมผมต้องรีวิวแน่นอนเพราะผมชอบมากๆเลยชอบฟอร์มมากๆเลยนะครับในเมื่อถ้าคุณเป็นอย่างผมนะถ้าคุณชอบฟอร์มในชีวิตจริงนะครับผมว่าแลกไปเถอะถ้าเกิดเราเล่นนักเตะที่เราชอบฟอร์มในชีวิตจริงนะครับเวลาเราเล่นบังคับเขาแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเล่นเกมนี้มีอรรถรสนะครับไม่ใช่แค่เอานักเตะเก่งๆอย่างเดียวในเกมนะครับค่าพลังตันร้อยนู่นนี่นั่นยิงก็คมอะไรก็คมเร็วก็ speed ก็ดีอะไรมัน perfect ไปหมดทุกอย่างนะครับแบบนั้นมันจะสร้างเกมความแตกต่างกันมาทำไมใช่ปะนะก็ลองเล่นนักเตะแบบนี้ดูบ้างนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปจุดอ่อนของเขาคือเรื่องของการเปิดบอลการจบสกอร์แต่ไม่รู้เป็นไรครับมงได้ <laughs> งง ลูกมงนี่คือต้องฟุกจริงๆนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบน เพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
奪います。デブライネからアザール、アザールからオリギ、
I strive just to say I'm alright.
シュートもあります。ミドル、
あの位置からのシュー ト でしたけどもね、素晴 らし いですね。
And for the first time in a long time, I'm alright.
スルーパス、
I've seen a lot of change,
抜けてくる。
あ あ、いい展開 ですね。
been through a lot of pain.
シュート、
Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay.
自 らドリブルで。